เตรียมของอะไรกันเยอะแยะจะไปไหน
คุณหนู พาแม่ พานมไปทำบุญหน่อยสินมอยากทำบุญน่ะ
ทำบุญ จะไปทำบุญให้ใครกัน
คุณผู้หญิงกับคุณผู้ชาย
ไอสุธีกับอีรัตยา ไหน ฉันขอดูของทำบุญหน่อยสิ ว้ายตายแล้ว มือมันลื่นอ่ะขอโทษนะ
ตาแสง
ว้ายมันก็ลื่นอ่ะ ฉันขอโทษอ๋อแต่ไม่ต้องนะไม่เป็นไรเดี๋ยวฉันเก็บให้เอง
ตาแสงเก็บ
ไม่ต้อง ได้คุณหนู
คุณหนูนี่
ของพังหมดแล้ว อย่างนี้พวกแกก็ไปทำบุญไม่ได้แล้วสิ
นี่ นี่ไปนะเฮ้ย แกจงใจทำใช่ไหมฮะทำเพื่ออะไร
ก็บอกแล้วไงว่ามือลื่นฟังไม่รู้เรื่องเหรอ
มีคนใจบาป จะมาทำตัวสารเลวทำลายข้าวของทำบุญหมดเนี่ยฮะ ตายไปแกต้องตกนรกแล้วก็เป็นเปรต
อีสายใจ ได้แล้ว
ใจเย็นใจเย็น
ป้าสายใจค่ะนี่มันเกิดอะไรขึ้นคะ
เอาเลยค่ะป้านั่นแหละค่ะขวาเลยค่ะซ้ายเลยค่ะเข่าเลยค่ะป้าป้า
หยุดเลยนะคะ นี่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 เสร็จแล้วหยุดไงคะ
คุณหนู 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 ตา ตา ตา
ทำบ้าอะไรของคุณอะ
ทำไม ช่วยไม่ได้ยายตาอยากจะเข้ามาขวางเอง ถ้าจะโทษก็ต้องโทษอีนี่ได้มาปากดีกับฉัน
ที่แกเนี่ยมาทำลายข้าวของทำบุญทำไม
เอ้ยอีนี่ยังปากดีอีกเหรอตบให้ทีได้ไหมเนี่ยนะ
หยุด
อย่านะป้าสายใจอะแก่แล้วแต่ถ้าเป็นฉันอะรับรองว่าคุณลงไปกองกับพื้นแน่หรือว่าจะลอง
แล้ว พาไปหาหมอก่อนดีกว่า
นั่นน่ะสิ รีบพาไปเถอะคุณหนูเป็นอะไรมากเปล่าก็ไม่รู้
เอ๊ะแม่ นมช้อย จะยุ่งเรื่องคนอื่นทำไม
นี่มันเกิดอะไรขึ้นคะ ทำไมต้องลงไม้ลงมือกันด้วย
ก็คุณอ่อนสิคะเธอจงใจทำลายข้าวของที่จะไปทำบุญนะคะ
ตอแหล ฉันบอกแล้วไงว่ามือมันลื่น ฟังไม่เข้าใจเหรอ ยายตาเธอก็เหมือนกันหัดสั่งสอนขี้ข้าของเธอบ้าง ว่าให้รู้จักที่ต่ำที่สูงแล้วก็อย่ามาบังอาจปากดีกับฉัน
ก่อนอื่นเลยนะคะน้าออน น้าออนต้องทำความเข้าใจใหม่นะคะ ป้าสายใจ หรือแม้แต่ลุงแสง ไม่ใช่ขี้ข้าอย่างที่น้าออนพูด ทั้งคู่เลี้ยงตามาตั้งแต่เด็กๆไม่ว่าจะในฐานะอะไร ตาก็รัก แล้วก็เคารพทั้งคู่เหมือนคนในครอบครัวค่ะ
คุณหนู
หนู
ก็เหมือนกับนมช้อยกับน้าออนนั่นแหละนะคะ
ไม่เหมือนไม่ใช่แม่แท้ๆของฉันสักหน่อย
เพราะฉะนั้นนะคะ อย่าดูถูกกันแบบนี้อีก ส่วนเรื่อง ตาจะถือว่ามือลื่นอย่างที่บอกแล้วกันนะคะ
ไม่ใช่อย่างนั้นนะคะคุณหนู
นั่นในสายตามือลื่นอะไรเละขนาดนี้
เออเออเออช่างเถอะ เดี๋ยวตาไปซื้อของมาใหม่แล้วกัน
ได้ยินชัดแล้วเนาะ เก็บข้าวของเองด้วย ป่ะน้องช้อย กลับห้อง
คนแบบนี้เนี่ยตายไปมันต้องเป็นเปรต
ฉันไม่เคยรู้คนที่สำคัญนั้นมีค่าแค่ไหน